นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับตัวนี้เป็นสองตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนเนาะ สถิตินะครับที่เราทำการคิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้เด่นตามนี้เลยนะครับเนาะ อ่ะสามตัวบนออกห้าศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกแปดศูนย์นะครับ อ่ะสถิตินะครับแปดศูนย์มานะครับตัวนี้เป็นสถิติบนแต่มาล่างก็ยังทำการคิดคำนวณต่อเนาะเออแปดศูนย์มานะครับส่วนในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกสองนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับเรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะ แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกกับสิบหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกสองเป็นยี่สิบแปดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกเจ็ด สอง หก สองตัวล่างออกสอง เจ็ดนะครับ อ่ะหลักสิบหน่วยบนนะครับคือสองกับหกนะครับสูตรเราคิดคำนวณนะครับสอง กับหกมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ เจ็ดบวกกันสองครั้งสิบสี่ สิบสี่บวกกับสิบสี่เป็น ยี่สิบแปดบวกสองเป็นสามสิบ บวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่บวกสองเป็นสามสิบหก นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับ สามตัวบนนะครับออกศูนย์ หก สี่ สองตัวล่างออกห้า หกนะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือหกกับสี่สูตรธุรกิจคำนวณนะครับหก กับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ ศูนย์บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์นะครับ ศูนย์อ่าหกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นเท่าดีสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกหนึ่งเป็นสิบหก บวกสองเป็นสิบแปด บวกสองเป็นยี่สิบนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง สี่ หก นะครับ สองตัวล่างออกเจ็ด สองนะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับคือสี่กับหกนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสี่กับหก มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็น สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ บวกสองเป็น สิบหกนะครับ เดี๋ยวนะครับ สี่ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกโทษทีนะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ นะครับ สิบบวกสองเป็นสิบสอง บวกสองเป็นสิบสี่นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกห้าศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวล่างออกแปดศูนย์นะครับวันนี้สถิตินะครับมา มาล่างออกแปดศูนย์นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ บวกสองเป็นสิบหก บวกสองเป็นสิบแปดนะครับอ่ะนะครับเราได้สถิตินะครับก็ จะไปเป็นแนวทางสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่ หก สี่ แปด หก แปดนะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น สองตัว สองตัวนะครับบน วันที่ วันนี้วันที่สิบ สองขีดหนึ่ง ขีดสองห้าหกสี่ นะครับ อ่ะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนนในวันนี้นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะถ้าก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแนวคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ